สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2565 นะครับสถานการณ์ทั่วไปของ SET ก็เป็นแนวโน้มสีเขียวนะครับ เนื่องจากบวกตาม ดาวโจนส์ก็
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
บวกไป100กว่าจุดนะครับสถานการณ์ทุกอย่างก็เลยดูเป็นสีเขียวนะครับจะมีลบที่จาการ์ตานะครับแล้วก็เวียดนามนะครับแล้วก็ราคาทองแต่ว่าประเด็นทองก็คือยังคงยืนกว่า 1,800 จุดนะครับส่วนราคาน้ำมันนั้นก็อยู่ต่ำกว่า 80 ดอลลาร์นะครับสูงสุดอยู่ที่ Brent Spot นะครับ อยู่ที่ 87.2 ดอลลาร์ต่อออนไอต่อบาร์เรลนะครับส่วนค่าเงินก็อ่อนก็คือดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะครับเพราะว่า มีเงินไทยของเราก็แข็งค่าขึ้นมา 34.55 แล้วก็ เยนก็ 135 นะครับซึ่งปกติก็อยู่ที่ 136 นะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นของเรากันนะครับหลังจากที่ เรียบเรียงลำดับของราคาต่างๆนะครับเราเข้าไปในการสแกนหุ้นนะครับ วันนี้เราก็จะสแกนหุ้นนะครับราคาต่ำกว่า 5 บาทลงมานะครับ ซึ่งในหลายๆตัวที่โชว์ให้ท่านเห็นนี่ก็จะเป็นตัวที่จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับหรือว่าเก็งกำไรได้นะครับในบางจุดอันนี้ก็คือว่า เขาเป็นสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปปรับให้มันเป็นสีเขียวนะครับเราต้องการปรับให้ที่ จังหวะนั้นควรจะเป็นสีเขียวนะครับเข้าไปที่ candlestick แล้วก็ไปที่ Real Body นะครับยืนยันแล้วก็ เป็น Real Body Green นะครับกด Save กด Run Screen ขึ้นมานะครับมันก็จะ ย่อยตัว ที่ ไม่เข้าพวกออกไปนะครับก็จะเหลือเพียงไม่กี่ตัวนะครับ ก็พอเราดูเสร็จมองแนวโน้มเสร็จนะครับเราก็ใส่เครื่องมือนะครับ ที่เราใช้ดูก็จะมี Bollinger Band นะครับแล้วก็ใส่ Linear Regression นะครับแล้วก็ใส่ MACD นะครับแล้วก็ใส่ RSI นะครับเพราะว่ามันจะตัวบ่งบอก เป็นทิศทางของราคานะครับโดยปกตินะครับ ในการ อ่านเกมของราคานั้นนะครับเราจะมีตัวนำหรือมี pattern หรือมี basic โดยนะครับ เราจะใช้ราคานะครับใช้ราคานะครับใช้ราคานะครับเทียบกับเวลานะครับไปทางขวามือเป็น infinity นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ อะไรก็ตามที่ต่ำสุดเขาจะขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติแล้วครับแล้วสูงสุดโดยอัตโนมัติเขาก็จะลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะขึ้นไปในอัตโนมัติอันนี้ก็คือเป็นภาพไอเดียของการเดินทางของราคานะครับซึ่ง มันจะอาจจะขึ้นไปด้านบนสุด หรืออาจจะเกือบจะถึงด้านบนสุดครับนี่นะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ มันอาจจะขึ้นไปเกือบถึงบนสุด แล้วมันก็ลงมาต่ำสุด แล้วมันก็ขึ้นไปเกือบถึงบนสุดประมาณนี้นะครับ ซึ่งมัน ก็อาจจะมีการ error หรือมี ราคาที่อาจจะไม่ถึงจุดสูงสุดต่ำสุดนะครับ แต่บางตัวก็จะพุ่งเลยขึ้นไปนะครับ ถือว่ามันเป็นจังหวะการ sideway ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดเดาจากการเดินทางของมันเป็นรูปคลื่น sine wave ไปทางขวามือเป็นแบบ infinity นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองย่อมันเข้ามาดูจังหวะของมันนะครับ เมื่อไรก็ตามที่มัน เป็นจังหวะต่ำสุดใช่ไหมครับ ต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งหนึ่งในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่ามันถึงสูงสุดหรือยังดูจากภาพเราก็คิดว่ามันยังไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรให้กับ เราอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4 บาทนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเดินทางขึ้นไปที่ 4.26 บาทได้ในอนาคต จุดนี้คือจุดที่เราคาดว่าเราจะได้กำไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะอะไรครับ MACD ยังคงอยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็ RSI นั้นก็ sideway ออกด้านข้างถึงชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะ RSI สำคัญนะครับ ยังไม่ถึง Overbought คือ 7.70 นะครับ คือจุด 70 นะครับ คือราคาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก 50 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่ามันยังมีโอกาสที่จะทำราคาขึ้นไปได้อีกเล็กน้อยก็น่าจะไปถึงจุด linear regression ด้านบนนะครับ ก็เป็นไปตังดังที่เราได้มีการตั้งเป้าเอาไว้ก็คือกรอบ linear regression สูงสุดกับกรอบ linear regression ต่ำสุด ถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นไปที่จุดสูงสุด ถ้ามันลงมันจะ sideway down ลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ นี่คือ การคาดคะเนของเราแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งมันจะเป็นจริงหรือเปล่า เราก็ต้องติดตามดูนะครับ ถ้านักลงทุนต้องใช้สติใช้ วิจารณญาณเยอะๆนะครับในการรับชมนะครับว่า สิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้นมันเป็นโอกาสหรือมันเป็นจังหวะที่จะทำกำไรได้อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับแต่เกิดท่านเห็นว่ามันทำจริงได้จริงนะครับ ท่านก็ ลองนำไปใช้ดู แต่เกิดท่านเห็นว่ามันไม่เป็นจริง ท่านก็อาจจะต้องค่อยๆรอดูนะครับว่า จังหวะของมันนั้นทำไมมันถึงไม่ได้ทำกำไรกับท่าน หรือท่านมองไม่ออกว่ามันจะทำกำไรกับท่านอย่างไรนะครับ ซึ่งนะครับในการทำกำไรนั้น ในการที่เราจะมองก็คือ1นะครับราคามันต้องยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับเมื่อมันยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคามันก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ2 MACD ต้องยืนอยู่เหนือ Signal นะครับ Signal ก็คือเส้น zero นี่นะครับต้องยืนเหนือกว่าตรงนี้นะครับ มันก็บอกว่าเปิดโอกาสให้ราคานั้นสามารถที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปได้นะครับ3นะครับ RSI จะต้องชี้ขึ้นเป็นแนวโน้มจังหวะชี้ขึ้น หรือมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป แต่ว่าตั้งแต่ RSI ที่จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปก็คือมี RSI ราคาตั้งแต่ 50 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่ 58 นะครับ หรือ 56 นะครับ 3 3 3 4 จุดนี้ก็คือบอกว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือสุดท้ายนะครับ สิ่งสำคัญของมันก็คือ volume นะครับ เราจะต้องเห็น volume ของมันนะครับ ในวันนั้นๆ หรือจังหวะนั้นๆของมันนะครับ จะต้องมี volume เข้า ไม่ว่าจะเป็น volume ภายในประเทศ หรือ volume นักลงทุนต่างประเทศนะครับ 2 ตัวนะครับ ถ้ามี volume ปุ๊บราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับเราลองขยายดูนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสัญญาณ doji เหมือนกำลังตัดสินใจนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นสัญญาณ doji ยาวอยู่ด้านบนนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะเสมอตัวหรือ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ราคาต่ำกว่าเดิม เราก็ต้องดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบเข้ามานะครับ แล้วตัวนี้เราต้องดูราคาของเซ็ตนะครับถ้าเซ็ตวันนี้บวกไป 7 จุดนะครับวันพรุ่งนี้จะต้องบวกอีกกี่จุด ราคาถึงจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป พร้อมกับมี volume เข้ามาด้วยนะครับคำนึงถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟมันไม่ใช่มัดได้มาง่ายๆนะครับ ทุกท่านครับด้วยความเคารพนะครับ เราขอเรียนให้ท่านทราบว่า ท่านจะต้องคำนึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับ ราคามันถึงจะ เป็นไปดังที่เราคาดหวังนะครับ แต่สำหรับตัว S H H R ตัวนี้นะครับ HR ตัวนี้เราก็ฟันธงได้ว่ามันมีโอกาสที่ราคายังคงยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับดังนั้นราคาก็จะมีโอกาส sideway ขึ้นไปด้านบนได้อีกนะครับ เล็กน้อยนะครับ indicator ต่างๆ แนะนำเข้ามาตัวหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัว moving average 200 วันนะครับ เราต้องใส่ moving average 200 วันเข้าไป โดยใส่ครั้งแรกมันจะเป็น 5 วันนะครับ เราต้องเข้าไปแก้ไขที่ indicator setting แล้วก็ไปปรับเป็น 200 วันนะครับ เพื่อให้เราจะได้ทราบว่าเส้น 200 วันนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ปรับเป็นสีขาวให้ชัดเจนนะครับ กดอัปเดตนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ราคาก็ยิ่งจะพุ่งขึ้นไป เพราะว่าเส้น 200 วันนั้นอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงราคาตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นได้ว่าราคาถ้าเกิดมันลงมาชนเส้น200วันมันต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเส้น200วันคือเส้น พลังต้านนะครับ ถ้ามันอยู่ตรงฝั่งด้านล่างของราคา มันก็จะต้านราคาให้พุ่งกลับขึ้นไป แต่ถ้ามันอยู่ด้านบนของราคา มันก็จะผลักดันราคาลงไปนะครับ ก่อนที่จะละสะสมพลังและพุ่งขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือทิศทางเบื้องต้นหรือ basic โดยทั่วไปที่ราคาจะเดินทางไปนะครับ เราอธิบายให้ท่าน เพื่อที่จะเข้าใจนะครับในการเดินทางของราคามันจะคล้ายๆกันอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นจริงนะครับ หมายความว่าสิ่งที่เราบอกไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แม้ว่ามันอยู่ด้านบน อยู่ๆบางวันถ้าเกิดว่าคือบางครั้งถ้าเป็นจังหวะมันจะลงมันก็จะลงทันทีนะครับ มันจะไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วโดยปกติ ราคามันจะชนเส้น2ร้อยวันแล้วมันจะสวิงขึ้นไปนะครับ อันนี้คือราคาแบบปกตินะครับ แต่ถ้ามันเป็นราคาที่ผิดปกตินะครับ ราคามันจะร่วงปู๊ดลงมาทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้นั้นมี F45 นะครับ ก็คือเป็น ผลการดำเนินงาน 9 เดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าราคานั้น ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย หรือว่าไม่ได้ทำกำไรนะครับ ราคาก็จะร่วงลงมาทันทีนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สำหรับการเดินทางของราคาถัดไปนะครับ SPAC นะครับ SPAC เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ทำท่าเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ประเด็นคือเขายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เขาพุ่งขึ้นไปแล้วเขาก็โดด คือเขายืนอยู่ไม่ได้เขาก็ร่วงลงมานะครับ เพราะนั้นในวันถัดไปก็อาจจะเป็นสัญญาณของการ มีราคาที่จะ เสมอตัวหรือจะ sideway ลงด้านล่างนะครับ ฉะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าเราดูในระยะทางไกลๆนะครับ เราไม่ต้องดูเราไม่ได้ดูใกล้ๆเพียงอัน 2 อันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจากจังหวะนี้ MACD ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปบนเส้นสัญญาณแล้วก็ RSI ก็กำลังชี้ขึ้นนะครับ อีกขึ้นนะครับเราก็ยังไม่ถึงจุดที่สูงสุดนะครับ ก็คือ จุดที่จะ โค้งลงมาก็คือ จุด 70 นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่เส้น 48 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปได้อีก ตอนนี้ volume ก็เริ่มเข้ามานะครับ volume ภายใน แต่ว่า volume ต่างประเทศนั้นก็คงยังไม่เข้านะครับ แล้วราคายืนสูงกว่าเส้น2ร้อยวันนะครับ ก็เป็นตัวรองรับ เป็นตัว บังคับไม่ให้ราคาต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังพยายามทำตัวดีดขึ้นไป เพราะว่ามันอยู่ตรงกึ่งกลาง linear regression นะครับ ถึงค่อนขึ้นไปด้านบนของ Bollinger Band นะครับ มีการบีบตัวเข้ามานะครับ เมื่อบีบตัวเข้ามาเสร็จนะครับ ถ้าราคายืนไปทางหนึ่งทางใดก็คือขึ้นด้านบนมันก็จะไปด้านบน แต่ถ้ามันอยู่ด้านล่างมันก็จะลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางในการพิจารณาราคานะครับเสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูนี่อันนี้คือ time frame day นะครับ ถ้าเราดู time frame week เพื่อตัดสินใจว่าจะลงทุนระยะยาวดีหรือเปล่านะครับ กดไปดู time frame week ก็บอกว่าราคานั้น สำหรับ week นี้ก็ยังตัดสินใจระหว่างจะขึ้นหรือจะลงนะครับ โดยเป็นสัญญาณ doji นะครับ แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าสัญญาณการ เดินทางของราคานั้นมันมีโอกาสที่จะลงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ MACD ชี้ลงนะครับและ RSI ก็ชี้ลงนะครับ แล้ว volume ยังไม่เข้านะครับ volume จากทางนอกประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูจากนี้ในอาทิตย์นี้นะครับ มันก็จะทรงๆตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้าถัดไปนะครับ ถ้าราคาเป็น doji แล้วมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็หมายความว่าอาจจะมีราคา เสมอตัวแล้วก็มีราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ดูถึงอาทิตย์หน้าเลยนะครับ แล้วก็อาทิตย์ถัดๆไปก็จะมีโอกาสขึ้นไปชนด้านบนของ linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กำกำกึ่งจะขึ้นหรือจะลงนะครับ อันนี้ก็คือ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า จริงๆเราต้องใส่ volume เข้าไปนะครับ volume ต้องดู volume ด้วยนะครับ volume นี้ 50,000 นี่ก็ถือว่า มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเราใส่ volume ที่สำคัญที่หุ้นยังคงจะ sideway ไปด้านข้างได้ ก็อาจจะใส่เป็นสัก 1 0 0 0 0 0 100,000 ก็คือ volume ที่เหมาะสมนะครับvalue ก็เหมือนกันนะครับ value ก็เอาเป็น 5 50,000 นะครับ มันอาจจะไม่มีหุ้นตัวหนึ่งตัวใดขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ กด save กด run screen ขึ้นไป เพราะว่ามันมี volume พอประมาณนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า WHA นั้นก็ เป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ ใน time frame week ถือว่าเป็นอยู่จุดสูงสุดแล้ว ในการเดินทางของราคาก็ยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้นะครับ ถ้าดู time frame week นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงมี volume ของนักลงทุนต่างประเทศเข้ามา นักลงทุนต่างประเทศเห็นความสำคัญ เห็นการ เข้าใจว่าเขาจะแอบซุ่มดู แล้วก็ เห็นว่าตัว WHA อาจจะมีการปันผลที่ดี แล้วก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาในหุ้นที่ทำกำไรได้สม่ำเสมอ มี PE น้อย มี yield เยอะ แล้วก็มี EPS มี EPS สวยงาม ตอบแทนต่อหุ้นนะครับได้สูงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูที่ time frame week ไอ้ time frame day นะครับ time frame day ก็จะเห็นว่าจังหวะนั้นของเขาก็คือหลังจากที่เขาลงต่ำสุดนะครับ ตรงนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้น ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3.92 ก็มีโอกาสที่จะไปที่ 4.20 หรือ 4.30 นะครับ วันนี้ในวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ สำหรับราคาของ WHA ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 4.20 หรือ 4.30 นะครับ เราก็ทำนายไว้เช่นนั้นนะครับ เพราะว่าราคายืนอยู่เหนือเส้น2ร้อยวัน MACD ยืนอยู่เหนือเส้น Signal RSI ชี้ขึ้นไปที่ใกล้ๆ 70 ก็คือตอนนี้อยู่ที่ 61 นะครับ เราก็เริ่มมี volume เข้ามานะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ก็หมายความว่าราคาของ WHA ก็ จะมีโอกาสค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถ้าเกิดท่านลองพิจารณาดูนะครับ จะเห็นว่ามันมีโอกาสสอดคล้องกันขึ้นไปนะครับ ท่านนักลงทุนก็ควรจะพิจารณาดูดีๆนะครับ เราก็ได้เล่าเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาไว้ในอีก channel หนึ่งนะครับ ในอีก channel นะก็คือ Channel Stock Bangkok นะครับ ซึ่งทั้ง2 Channel นี้นะครับก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ ก็พยายามที่จะ ตัวหนึ่งก็จะเป็นช่วงเช้า ตัวหนึ่งก็จะเป็นช่วงบ่ายสแกนหุ้นแล้วก็ ทำให้กับทุกท่านได้ วิเคราะห์แล้วก็เจาะจง ในหุ้นต่างๆนะครับโอเคนะครับสำหรับตัว WHA นะครับถัดมาตัว TPIPL นะครับถ้าตัวนี้ขึ้นนะครับ ราคาหมายว่าจังหวะขึ้นของเขานะครับ เดิมทีเขาจังหวะลงมาต่ำกว่าประมาณ 1 บาทนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็คือจังหวะเป็นจังหวะเขาขึ้นนะครับคือ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเวลาเขาขึ้นทีเขาก็จะขึ้นไป ตอนนี้ดู แนวโน้มของ linear regression ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็กำลัง ยืนอยู่เหนือเส้น200วันพอดี แล้วก็ MACD ก็อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ RSI ก็อยู่แนวโน้มขาขึ้นอยู่ที่ 50 กว่านะครับ ก็เห็นไหมครับว่าเขาอยู่ที่เหนือ 50 กว่า ก็เลยทำให้ราคา แท่งเทียนนั้นพุ่งขึ้นมานะครับ ตัวแท่งเทียนแบบนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะเสมอตัวหรือ อาจจะมีไส้เทียน ยาวอยู่ด้านล่าง หรือไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน เพราะว่าในวันถัดไปนั้นราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ ถือว่าทำกำไรได้อย่างแน่นอน เพราะจังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดนะครับ ก็คือจุดเป้าหมายสูงสุดของราคานะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้านะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ภายนอกภายในประเทศนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถ้าเราดู time frame week นะครับ ก็จะเห็น จังหวะของเขานั้นก็ sideway ขึ้นไปแต่ถึงจุดสูงสุดนะครับมีการชนนะครับ มีการชน linear regression นะครับ ชนขึ้นไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ย่อตัวแล้วก็กลับขึ้นไปชนอีก 2 ครั้ง เพื่อจะเปลี่ยนแกน เปลี่ยนแนวของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า time frame week เขายังคง sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของการขึ้น แล้วพอเปลี่ยนตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บในอนาคตราคามันก็จะ ค่อยๆบวกขึ้นไปเป็น 2 บาทเป็น 3 บาทนะครับสำหรับตัว TPIPL จะขึ้นไปได้เท่าไหร่เนี่ยเราต้องเข้าไปดูการดำเนินงานของเขานะครับ เข้าไปดูใน View Code นะครับ กด View Code เข้าไปแล้วก็ไปดูสรุปผลการดำเนินงานนะครับว่า 3 ไตรมาสที่ผ่าน9ไตร3ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ มี F45 เป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปดูนะครับนี่ F45 นะครับนี่ตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ ถ้าผลการดำเนินงานเป็นบวกนะครับ ก็จะทำให้ราคานั้นกลับมาเป็นบวกอย่างสวยงามนะครับ ทีนี้ท่านก็จะเห็นผลการดำเนินงานนะครับ ปี 64เนี่ยก็ได้ 4 ล้านนะครับ ปี 65 ก็ได้ 6 ล้าน แสดงว่า ใน step การดำเนินงานที่ผ่านมาก็ ตัว TPIPL ก็ทำกำไรให้กับตัวเองนะครับ เป็นบริษัทที่ ทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดูเปรียบเทียบจาก 6 เดือนที่ผ่านมาหรือ 2 ไตรมาสที่ผ่านมาก็คือปี 64 ได้1ล้าน2นะครับ ปี 65 ก็ได้ 2 ล้าน2ไตรมาสก็ได้มา 2 ล้าน ส่วนมา 6 เดือนหรือ 3 ไตรมาสก็เพิ่มขึ้นมาอีก 4 ล้านก็เป็น 6 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการดำเนินงานของเขานะครับ เพราะนั้น จากจุดนี้นะครับเมื่อเราเห็น ว่าการดำเนินงานของเขาเป็นแนวโน้มที่ดีแบบนี้เราก็แน่นอนว่าเราจะต้องมีการเก็งกำไรนะครับท่านนักลงทุนต้องพิจารณาดูดีนะครับ ว่าท่านจะสามารถ วางแผนการเก็งกำไรอย่างไรนะครับท่านจะใช้ เทคนิคหรือใช้กลยุทธ์ยังไงในการทำกำไรอันนี้ก็ เป็นส่วนที่ท่านนักลงทุนจะนำไปใช้งานนะครับว่าจะวางแผนยังไงนะครับ เราก็นำมาเปิดเผยนะครับข้อมูลให้กับท่านได้รับทราบนะครับว่าข้อมูลเขานั้นมี story ที่ดีคือมี F45 มีผลการดำเนินงานที่เป็นผลบวกมาได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับ TPIPL นะครับก็ถือว่า น่าสนใจในการเดินทางราคาตอนนี้ก็ถือว่าถูกมากนะครับที่ 1.83 แล้วก็อนาคตจะต้องมีราคาพุ่งขึ้นไปที่ประมาณเยอะอยู่นะครับถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันตอนนี้ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็น เทรนเริ่มต้นของราคานะครับเพราะว่ามันจุดต่ำสุดใกล้ๆจุดต่ำสุดใกล้ๆ linear regression ด้านล่างสุด ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนสุดนะครับ ท่านนักทุนเห็นเป็นยังไงบ้างครับแต่ท่าน คิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ ท่านก็กรุณากดแชร์ กดไปได้เลยนะครับกดฟรีๆแล้วก็กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านที่กดไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วท่านถ้ากดไปแล้วท่านก็ ควรจะพิจารณาในการสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เพื่อเป็น องค์ประกอบหรือว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่จะเป็นแนวทางในการสร้างช่องนะครับให้ทุกท่านได้เติบโตไปกับเรานะครับแล้วจะมีอนาคตที่ มีอะไรที่ดีๆนะครับเสิร์ฟเข้ามาเสิร์ฟให้แด่ท่านเพราะว่า ข้อมูลเดิมๆมันก็คงจะไม่มีอะไรใหม่นะครับเราต้องค้นคว้าหาความรู้หาวิธีการต่างๆมาเพื่อเสิร์ฟให้กับท่านนักลงทุนได้นำไปใช้และนำไปทำกำไรให้กับตนเองอย่าง มากๆนะครับเราก็มีความต้องการที่จะเผยแพร่เทคนิคต่างๆให้ท่านนักลงทุนได้รับทราบนะครับถือว่ามันอาจจะเป็นสากลไปแล้วนะครับในการที่เราจะดูที่ทางการเดินทางของราคานะครับ ก็อยากให้ท่านนักลงทุนนั้น ดูแบบง่ายๆและเข้าใจได้ง่ายๆนะครับเราก็จะอธิบายบางทีก็อธิบายซ้ำไปซ้ำมาบ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่ง รังเกียจหรือว่า ต้องทนฟังหน่อยนะครับเพราะว่าความเข้าใจนะบางทีฟังครั้งแรกท่านอาจจะไม่เข้าใจท่านต้องดูคลิปเยอะๆแล้วก็ฟังบ่อยๆนะครับมันจะค่อยๆซึมซับและเข้าใจในแนวทางนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ